สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของอบายภูมินะครับ ในซีรีส์ไตรภูมิพระร่วงนะปกติแล้วเรามักจะได้ยินคำอวยพรคนตายว่าขอไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะสู่สุคติภูมิคำว่าสุคติเนี่ยก็หมายถึงภพที่สบายครับ ก็คือมนุษย์สวรรค์และพรหมโลก แต่ว่าทุกขติเนี่ยก็คือที่ที่ไม่สบายตามชื่อมันนะครับ ก็คือนรก อสุรกาย เดรัจฉาน แล้วก็เปรตวิสัยนะเรียกว่าทุกขติภูมิ นรกหรือว่านิรยภูมิ ก็เป็นความเชื่อของแทบทุกชนชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นกรีกโรมันเปอร์เซีย คริสต์อิสลาม จีน ชินโตนะครับก็มีบรรยายนรกทั้งสิ้น ล้วนนิยามตรงกันก็คือสถานที่ลงโทษผู้ตาย ในจีนนี้ก็มีถึง 10 ขุมด้วยกันนะแต่ว่านรกในคติไตรภูมิหรือว่าพุทธศาสนาของไทย จะแบ่งออกเป็น 8 ขุมใหญ่ๆด้วยกันและมีขุมย่อยไปอีก พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่โดนลงโทษในโลกมนุษย์ ความเจ็บปวดนั้นรวมกันยังไม่เท่าถึงเสี้ยวหนึ่งของนรกเลย โดยนรกก็ยังแบ่งเป็นมหานรกทั้งหมด 8 ขุม และยังมีนรกบริวารอีกมากมายนะครับ ในที่นี้ก็จะเน้นไปที่มหานรกทั้ง 8 ขุมหลักก็ได้แก่ มหานรกที่ 1 ก็คือสัญชีวนรก เป็นนรกที่อยู่ชั้นบนสุด สัตว์นรกอายุยืน 500 ปีนรก หรือเทียบเท่ากับ 9 ล้านปีมนุษย์ แต่บ้างก็อยู่ไม่ถึงนะครับ ถ้าโชคดีก็มีบุญอุ้มมาไว้ สัญชีวนรกยังแบ่งเป็นขุมย่อยๆอีก 16 ขุมรอบๆ เรียกว่าอุสุทธนรก เป็นนรกที่อยู่สูงสุด โดยจะมีพญายมราชที่คอยมาช่วยเหลือสัตว์นรกได้ในนรกชั้นบนๆอันนี้ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะพลาดในดวงจิตสุดท้ายครับ ดันมีจิตที่เศร้าหมองมาก่อนก็เลยพลาดมาตกนรก โดยพระมาตุลีคนขับรถม้าของพระอินทร์ได้พาท้าวเนมิราชมาเยี่ยมนรกแห่งนี้ ซึ่งจะอยู่ในเนมิราชชาดกที่ท่องแดนนรกทั้งหมด 16 ขุมครับ ได้แก่ ขุมย่อยที่ 1 คือเวตรณีนรก แปลว่านรกน้ำหวาย เป็นนรกที่ลงโทษคนรวยแต่ชอบข่มเหงบริวาร ก็เลยมาเกิดนรกแห่งนี้ นายนิรยาบาลก็จะเอาอาวุธพวกมีดหอกดาบเนี่ยตีรันฟันแทงนะครับ และจะมีแม่น้ำที่มีรสชาติเค็ม ผู้ใดที่หนีลงแม่น้ำอันเค็มจัดก็ยิ่งปวดแสบร้อนเข้าไปอีก เมื่อร่างกายฉีกขาดกระเด็นแล้วก็จะ regenerate มารับกรรมเรื่อยๆไม่สิ้นสุดจนกว่าจะหมดอายุขัยครับ นรกขุมย่อยที่ 2 ก็คือ สุนัขขนรก หรือนรกของหมา เป็นนรกของคนที่ชอบด่าพระด่าเจ้านะฮะด่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็จะถูกหมาในนรกทั้ง 5 ก็คือ หมาขาว หมาแดงอาคาอินุ <laughs> หมาด่าง หมาดำ แล้วก็หมาเหลืองนะครับ ซึ่งหมาพวกนี้มีขนาดเท่าเซอร์เบรัสนะขนาดเท่าช้าง แล้วก็จะมีแร้งกามารุมจิกเจ็บปวดทรมานอย่างมากครับ นรกบ่าวที่ 3 ก็คือสโชตินรก หรือว่านรกเปลวไฟ เป็นนรกของพวกชอบด่าพระและผู้ทรงศีลทั้งที่ท่านไม่เคยทำอะไรให้ เป็นนรกที่มีเหล็กแดงมาทิ่มที่เท้า และก็ถูกนายนิยบาลใช้ค้อนเหล็กตีให้วิ่งไปที่แผ่นแดงเหล่านั้น แล้วก็จะเกิดไฟไหม้เท้าขึ้นมาแล้วตายแล้วตายอีกนะครับ ก็จะทรมานจนกว่าจะสิ้นกรรมครับ นรกบ่าวขุมที่ 4 ก็คือ อังคารกาสู่นรก หรือว่านรกหลุมฐานเพลิง เป็นพวกที่ชอบหลอกคนอื่นทำบุญ แล้วก็งุบงิบเงินเอาไว้เป็นของตัวเอง สัตว์นรกพวกนี้จะถูกยมบาลผลักลงหลุมฐานเพลิงลุกไหม้ และนายนิรยาบาลก็จะตักถ่านไฟเติมเข้าไปนับก็จะโดนไฟไหม้ร้อนๆและถ้าสัตว์นรกหนีออกมาจากหลุมเนี่ยก็จะโดนนายนิรยาบาลแทงซ้ำเข้าไปอีกครับขุมย่อยที่ 5 คือโลหะกุมพีเป็นนรกของผู้ผิดศีลข้อ 1 จะเป็นนรกหม้อทองแดงมันไม่ใช่หม้อยักษ์แบบในรูปวาดนะครับแต่จริงแล้วมันเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่เท่ากับภูเขาแล้วก็เป็นเหล็กแดงเหลวเป็นลาวายมบาลจะจับสัตว์นรกเหล่านั้นโยนลงไปในทะเลเพลิงเหล่านั้นจนกว่าจะสิ้นกรรมครับขุมย่อยที่ 6 คืออโยธกะนรกสัตว์นรกขุมนี้จะถูกยมบาลใช้เชือกเหล็กแดงมารัดคอแล้วก็ทำให้คอขาดจากนั้นเนี่ยก็จะเอาไปทอดในหม้อเหล็กทองแดงและจากนั้นหัวก็จะงอกใหม่แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆครับขุมย่อยที่ 7 คือนรกแกลบและฟางเป็นพวกชอบเอาข้าวแกลบหรือฟางมาปนกับข้าวเปลือกและก็ขายโกงราคาเข้าสัตว์นรกที่หิวน้ำก็จะกวักน้ำขึ้นมากินจากนั้นน้ำที่กินเข้าไปจะเป็นข้าวแกลบลุกไหม้ในตัวแล้วก็ออกทางทวารหนักทุกทรมานยิ่งนักขุมย่อยที่ 8 คือนรกแห่งหอกชาติก่อนเนี่ยชอบขโมยของของคนอื่นแล้วก็ใส่ความเจ้าของว่าเป็นโจรก็จะถูกยมบาลเนี่ยใช้หอกทิ่มแทงจนเกิดบาดแผลเจ็บปวดทรมานยิ่งนักและไม่สามารถหนีไปได้เพราะจะมีนายนิยบาลยืนล้อมเอาไว้และเอาหอกรุมแทงเลยครับขุมย่อยที่ 9 คือพิลสะนรกเป็นนรกของคนชอบจับปลาเป็นนิดยมบาลจะใช้เชือกเหล็กแดงเนี่ยคล้องคอและลากออกไปเหมือนที่ชาวประมงเอาแหลากปลาครับจากนั้นก็จะใช้หอกแทงแล้วก็ฟันแล่เนื้อนะแบบที่แม่ค้าปลาดุกชอบทำนั่นแหละเราต้องรับกรรมอย่างนี้จนกว่าจะหมดอายุขัยนั่นเองครับขุมย่อยที่ 10 ก็คือโบราณมิลนรกเป็นนรกของพวกเก็บภาษีเกินจริงและเข่นฆ่าประชาชนเมื่อตายไปแล้วก็จะจมในแม่น้ำขี้เหม็นๆนะครับแล้วก็กินขี้เป็นอาหารทุกวันขุมย่อยที่ 11 คือโลหิตตปุพพนรกเป็นนรกของพวกที่ชอบทำร้ายพ่อแม่จะอยู่ในแม่น้ำเลือดท่วมตัวเมื่อหิวน้ำก็จะดื่มน้ำเข้าไปแล้วก็เกิดเป็นไฟพุ่งทางทวารหนักและต้องดิ้นทุรนทุรายทุกวันแม้ว่าจะหิวมากเพียงใดครับขุมย่อยที่ 12 คือโลหะพิลสะนรกเป็นนรกของพวกชอบค้าขายโกงตาช่างจะโดนยมบาลดึงลิ้นออกมาแล้วก็เอาเบ็ดเกี่ยวให้ลุกเป็นไฟและก็แล่หนังออกมาบนตาช่างสัตว์นรกก็จะอาเจียนเป็นอุจจาระตลอดเวลาคล้ายๆกับคติญี่ปุ่นนะครับว่าถ้าโกหกแล้วจะโดนยมบาลเอาครีมดึงลิ้นนั่นเองครับขุมย่อยที่ 13 คือสังฆาตนรกเป็นนรกของคนมีชู้ผิดลูกผิดเมียคนอื่นก็จะโดนยมบาลแทงด้วยหอกจนเป็นเลือดออกมาจากนั้นจะมีภูเขาเหล็กแดงกลิ้งมาทับแหลกไปจากนั้นจะรีเจเนเรตร่างกายโดนซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้จนกว่าจะหมดกรรมครับขุมย่อยที่ 14 คืออาวังศีระนรกเป็นนรกของคนที่มีชู้กับภรรยาคนอื่นยมบาลจะจับเท้าขึ้นแล้วก็หย่อนเหมือนค้างคาวจากนั้นก็ใช้ค้อนเหล็กตีร่างจนแหลกเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าขุมย่อยที่ 15 คือโลหะสิมพีนรกก็เป็นนรกต้นงิ้วของพวกผิดศีลข้อ 3 อีกชั้น สัตว์นรกที่มาอยู่ที่นี่จะเป็นพวกคู่ชู้กันนะครับ ผู้หญิงก็จะอยู่บน ผู้ชายก็จะอยู่ล่าง และจะต้องปีนป่าต้นงิ้ว ก็จะถูกยมบาลเนี่ยไล่แทงนะครับว่าขึ้นไปขึ้นไป ถ้าลงมาก็จะถูกยมบาลแทงตูดซ้ำไหนขึ้นไปหาชู้ตัวเองข้างบน รักกันดีไม่ใช่เหรอ และจะถูกหนามงิ้วแทงจนเจ็บปวดมาก เมื่อขึ้นไปก็จะโดนกาปากเหล็กเนี่ยจิกนะครับ แล้วก็ต้องลงมา ลงมาก็โดนแทงนะครับ ขึ้นไปก็โดนกาจิก เป็นอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกข์ทรมานอย่างมาก และอันที่ 16 คือ มิจฉาทิฏฐินรก เป็นนรกย่อยของผู้มีมิจฉาทิฏฐิ ชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วไม่มีจริงนะครับ ตอบคำถามว่านรกพวกไม่มีศาสนาอยู่ที่ไหนนะก็อยู่ขุมนี้แหละ นายนิยบาลก็เอาหอกดาบเนี่ยแทงเข้าไปซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ความเจ็บปวดของนรกขุมนี้ก็จะมากกว่านรกขุมบริวารที่กล่าวมาทั้งหมด 15 อันครับ นี่แค่ขุมบริวารนะครับของมหานรกขุมแรก จะมีก็เพียงอุสุทธนรกชั้นบนเท่านั้นที่มีพญายมราชสามารถช่วยเหลือสัตว์นรกได้นะครับ ถ้ามหานรกล่างๆก็จะเริ่มมีความเท่าเทียมในการเสวยวิบากกรรมแล้วครับ อันได้แก่ มหานรกขุมที่ 2 คือ กาลสุตตะนรก หรือนรกด้ายดำ สัตว์นรกที่นี่จะมีอายุถึง1,000 ปีนรก 1 วันในนรกขุมนี้เท่ากับ 36 ล้านปีมนุษย์ ตั้งแต่นรกพวกนี้ไปเนี่ยทุกคนก็จะได้เสวยบาปกรรมเท่ากัน ทุกคนจะถูกลงโทษให้ยืนบนเหล็กแหลม และจะถูกพันด้วยด้ายดำแล้วก็เผาร้อนจนแดง จากนั้นด้ายก็จะบั่นร่างเป็นเสี่ยงๆครับ เป็นนรกของพวกชอบจับสัตว์ต่างๆ มาตัดเท้าบ้างตัดจมูกบ้างเอามาทรมานนะครับ และชอบจุดไฟเผาป่า แล้วก็ทำร้ายบิดามารดาครูบาอาจารย์ นอกจากนี้ก็ทำผิดศีล5ก็คือลักเล็กขโมยน้อยฉ้อโกงมนาจินนะรายละเอียดของการลงโทษนี้สยดสยองมาก ก็จะถูกด้ายดำหั่นเป็นชิ้นๆ นายนิยบาลเนี่ยก็ประจำประตูสี่ทิศกันสัตว์นรกหนีอีก และยังคอยใช้เลื่อยขวานสับทิ้งอีกด้วย ร่างกายที่ตายแล้วก็จะฟื้นมาอีก ต้องมาทรมานจนกว่าจะสิ้นกรรมครับ มหานรกขุมที่ 3 คือ สังคาตะนรกภูมิ เป็นมหานรกที่มีภูเขาเหล็กมาบดขยี้ร่างกาย นรกขุมนี้เป็นขุมที่ 3 ถัดลงมาจากกาลสุตตะมหานรก มีขนาดใหญ่กว่านรกขุมก่อนหน้านี้มาก จะมีภูเขาเหล็กใหญ่ลุกโพลงด้วยเปลวไฟ กลิ้งมาบดทับสัตว์นรกเหล่านั้น เป็นนรกของคนที่ชอบทำผิดศีลข้อที่ 3 จำนวนมาก สัตว์ที่อยู่ในสังคาตะมหานรก จะมีร่างกายพิกลพิการและมีรูปร่างแปลกๆประหลาด เช่น บางคนก็มีหัวเป็นควายนะฮะ เป็นคนบ้าง บางทีก็หัวหมูหมากาไก่เป็ดนะฮะ แล้วก็สัตว์ที่ตัวเองฆ่า สาเหตุที่มาเกิดที่นี่เพราะว่าทำบาปด้วยอกุศลจิต ไม่ว่าจะทำทั้งที่รู้ว่าบาปหรือไม่บาป ทั้งที่มีจิตยินดีหรือว่าเฉยๆ หรือว่าโดนคนอื่นชักชวนให้ทำ ก็จะมาตกนรกขุมนี้ที่โดนภูเขาบดขยี้หมดครับ อายุขัยของสัตว์นรกขุมนี้ก็คือ 2,000 ปีนรก โดยใน1วันของมหานรกขุมนี้คือ 576 ล้านปีแดนมนุษย์ครับ มหานรกขุมที่ 4 ก็คือโรรุวะนรก เป็นนรกของพวกดูหมิ่นพระธรรม คนตระหนี่ขี้เหนียว แล้วก็ผิดศีลข้อ 3 เช่น ชอบข่มขืนผู้หญิงครับ สัตว์นรกนี้จะร้องทุรนทุรายตลอดเวลา แล้วก็เหมือนไฟเผาร่าง บางก็บอกว่าการลงโทษเนี่ยต้องนอนคว่ำหน้าอยู่กลางดอกบัวเหล็กอันใหญ่โต และศีรษะก็จมมิดเข้าไป และก็โดนดอกบัวเหล็กเนี่ยบาดเอานะครับ โดนหมดเลยทั้งข้อเท้าข้อมือทั้งสองข้าง แล้วก็จมมิดเข้าไปในดอกบัวเหล็กแค่มือ และนอนคว่ำไปอย่างนั้น แล้วก็มีเลือดไหลออกมาเปลวไฟก็จะปรากฏขึ้นและเผาไหม้ไปพร้อมกัน สัตว์นรกก็มีไฟออกทางทวารทั้ง 5 ร้องเสียงครวญครางอื้ออึง ร้องทุรนทุรายน่าเวทนายิ่งนัก อายุไขของนรกขุมนี้ก็คือ 4,000 ปีนรกครับ มหานรกขุมที่ 5 ก็คือ มหาโรรุวะนรก สัตว์นรกในมหานรกขุมนี้ก็ร้องดังขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าถูกเปลวไฟอันร้อนแรงไหม้อยู่ จะต้องเข้าไปอยู่ในบัวเหล็กที่มีกลีบคมเป็นกรด และยังร้อนแดงฉานด้วยไฟนรก แล้วก็ลุกโผล่อย่างนั้นในดอกบัว และเผาไหม้สัตว์นรกนั้นรุนแรงกว่านรกที่ผ่านมา ตั้งแต่ศีรษะจรดพื้นเท้า และไฟแลบเข้าออกทางทวารทั้ง 9 แล้วก็เผาไหม้ข้างในข้างนอกด้วย บ้างก็เรียกนรกขุมนี้ว่าชาละโรรุวะนรก ถูกไฟไหม้ขนาดนี้ยังไม่พอนะครับ ยังถูกนายนิยบาลเนี่ยถือกระบองเหล็กแล้วเอามาทุบซ้ำอีก ร่างกายก็เละไปหมด แล้วก็ regenerate มาเสวยกรรมอันทุกข์ทรมานเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดอายุขัย ซึ่งอายุขัยนี้ก็คือ 8,000 ปีนรกครับ ขุมที่ 6 คือตาปะนรก นรกของพวกชอบเล่นการพนัน ใครแชร์คาโบนาร่านะครับ ระวังให้ดี ถูกหอกแหลมร้อนเป็นไฟทิ่มแทงร่างกายตลอดเวลา และยังมีรายละเอียดยิบย่อยอย่างน่าสยดสยอง จะถูกนายนิยบาลเนี่ยไล่ให้ไปอยู่บนปลายเหล็กแหลม จะถูกนายนิยบาลเนี่ยไล่ไปอยู่บนปลายเหลาเหล็กโตเท่าลำตาล แล้วก็แดงฉานด้วยเปลวไฟ เสียบสัตว์นรกบนปลายเหลานี้ ไฟจะไหม้สัตว์นรกนี้เป็นนิจนิรันดร์ เนื้อหนังของสัตว์นรกก็จะลุกพองไปด้วยไฟนรก พอสุกแล้วก็จะมีสุนัขนรกวิ่งเข้ามาหาสัตว์นรกนั้น และกระชากลากถูสัตว์นรกมาจากเหล็กเหลาและเคี้ยวกินเนื้อจนไม่เหลือแม้แต่กระดูก และสัตว์นรกก็จะไปที่จุดเกิดใหม่นะครับ และเสวยความทุกข์ทรมานนี้จนกว่าจะหมดอายุขัย โดยอายุขัยของตาปะนรกก็คือ 16,000 ปีนรกครับ มหานรกขุมที่ 7 คือ มหาตาปะนรก เป็นนรกของผู้ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จักพระรัตนตรัย มีความตระหนี่ขี้เหนียว ไม่มีความเมตตากรุณา เอาแต่ผิดศีล กล่าวสบประมาทเบียดเบียนผู้อื่น กล่าวแต่คำหยาบช้า ชอบเสพสุราข่มเหงผู้อื่นก็มานรกแห่งนี้ สัตว์นรกขุมนี้จะอยู่ในที่ลึกและกว้าง จะมีกำแพงเหล็กลุกเป็นไฟรอบๆ ภายในกำแพงก็กว้างขวางใหญ่โตมาก ภูเขาเหล็กนั้นก็จะมีขวากเหล็กแหลมคมมาก ปากเรียงรายอยู่เหนือพื้นแดงแล้วก็ร้อนเป็นไฟ นายนิยบาลก็ถืออาวุธหอกดาบเหลาที่ติดธาตุไฟแล้วไล่ทิ่มสัตว์นรก บังคับให้ขึ้นไปบนภูเขาไฟเหล็กร้อนแห่งนั้น จะมีอายุถึงครึ่งอันตรกัปเลยทีเดียว เพราะสัตว์นรกที่อยู่นรกขุมนี้มีบาปหนามากมายนัก และมหานรกชั้นที่ 8 ก็คืออเวจีมหานรก เป็นนรกของผู้ทำบาปหนักมากๆก็คืออนันตริยกรรมแบบพระเทวทัตกรรมหนักอันได้แก่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำสงฆ์แตกกัน แล้วก็ทำพระพุทธเจ้าห่อเลือด เป็นนรกขุมที่ใหญ่ที่สุดและก็อยู่ล่างสุด ภายในก็มีเปลวไฟร้อนระอุ สัตว์นรกที่อยู่ที่นี่ก็จะมีจำนวนมาก และก็เบียดเสียดกันนะและโดนไฟไหม้ตลอดกลางวันกลางคืนไม่มีว่างเว้น สัตว์ที่ต้องไปอยู่ในนรกอเวจีเนี่ยมีมากกว่าขุมอื่นครับ ก็จะแออัดยัดเยียดเสวยทุกขเวทนาในอิริยาบถต่างๆ ทั้งยืนนอนนั่ง ตามอิริยาบถที่เคยทำกรรมพวกนั้นไว้ พระเทวทัตก็มาตกที่นรกแห่งนี้ ระยะทางจากโลกมนุษย์ถึงยมโลกคือ 140 โยชน์ จากยมบาลถึงอเวจีคือ 1,000 โยชน์ นอกจากมหานรกทั้ง 8 ขุมแล้ว ยังมีนรกชั้นพิเศษที่ชื่อว่าโลกันตนรก เป็นนรกที่อยู่ระหว่างจักรวาลทั้ง 3 โลกันตนรกตั้งอยู่นอกขอบจักรวาลครับ เหมือนกับ Darkness Beyond Time ถ้าเกิดเอารูปทรงกลม 3 ลูกนะฮะมาวางด้วยกัน ช่องว่างเหล่านั้นก็คือโลกันตนรกนั่นเอง นรกแห่งนี้กว้าง 8,000 โยชน์ ความลึกไม่สามารถวัดได้ และก็ไม่มีฝาปิดด้วย สัตว์นรกจะมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เหมือนกับอยู่ในแบล็คโฮลไม่มีทั้งพระอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาว สิ่งที่ทำให้สัตว์นรกในโลกันตนรกมองเห็นได้ มีแค่ 5 ประการเท่านั้นครับ ก็คือ แสงจากพระโพธิสัตว์ที่จุติมาจากสวรรค์ ประการที่ 2 คือ แสงตอนที่พระโพธิสัตว์คลอดออกมาจากครรภ์มารดา 3 คือขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ประการที่ 4 คือ แสงที่มาจากพระพุทธเจ้าทรงหมุนกงล้อธรรมครั้งแรกเรียกว่าปฐมเทศนาหรือธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และประการที่ 5 คือ เมื่อตอนพระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว เหตุนี้เท่านั้นนะครับที่ทำให้สัตว์นรกในโลกันตนรกเห็นแสงดังกล่าว ซึ่งแสงดังกล่าวจะมาแวบเดียวราวกับสายฟ้าแลบเท่านั้น ผู้ทำกรรมที่มาตกนรกขุมพิเศษนี้ คือพวกที่มีมิจฉาทิฏฐิแบบหนักหน่วงมาก โดยบอกว่าตายแล้วศูนย์นะฮะพวกนิฮิลิซึมศีลธรรมจรรยาเป็นแค่สิ่งสมมติ ร่างกายก็แค่ธาตุสี่พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์เป็นแค่สมมุติโลกบัญญัติ หรือบิดเบือนธรรมะของพระพุทธองค์ก็มาตกนรกขุมนี้ สมกับที่เชื่อในความว่างเปล่าครับ วิบากกรรมที่เชื่อในความว่างเปล่าก็ต้องมาอยู่ในนรกที่มีแต่ความว่างเปล่าและความมืด เนื่องจากนรกขุมนี้เป็น Darkness Beyond Time เวลาหิวก็ต้องใช้เท้าเกาะริมเขาจักรวาล และมันก็ไม่มีอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องกินกันเอง เมื่อเผลอปล่อยมือปล่อยเท้าก็ดำดิ่งสู่เบื้องล่างที่เป็นหลุมลึกไม่มีประมาณ และเบื้องล่างก็จะเป็นทะเลกรดอันเย็นเยือก ร่างกายก็จะโดนกดกัดและเปื่อยพังแหลกลานอย่างไม่มีชิ้นดี และจะเกิดใหม่ตายซ้ำตายซากแบบนี้ไม่มีสิ้นสุด อาจจะมีอายุถึง1พุทธทันดรเลยทีเดียว บางก็บอกว่าเกินกว่านั้น เพราะไม่สามารถประมาณค่าได้ เท่ากับว่า Limit to Infinity สำหรับสัตว์นรกขุมนี้สำหรับเรื่องราวของมหานรก 8 ขุม แล้วก็ขุมพิเศษคือโลกันตนรก อันสุดท้ายเนี่ยอยู่นอกจักรวาลครับ นรกทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ที่เป็นหลักๆนะครับ จริงๆแล้วนรกเนี่ยมันยังมีเยอะกว่านี้เป็นนรกบริวารครับ แต่ไม่ขอลงรายละเอียดเพราะไม่งั้นเล่าเป็นชาติละครับเอาละครับเรื่องราวต่อไปจะเป็นอะไรก็สามารถกดติดตามด้วยการกดกระดิ่งที่ใต้คลิปนี้เพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเป็นข้อความล่าสุดได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ